ถึงเวลาของน้องลีโอแล้วครับที่จะรักษาศักดิ์ศรีทีมลูกทุ่งไอดอลไว้ได้หรือไม่กับบทเพลงคำเตือนของพี่เชิญรับฟังครับ
ก่อนจะอำลา น้องนางบ้านนาของพี่ น้องเอ๋ยโปรดฟังให้ดีคำเตือนของพี่นั้นมาจากใจ พี่ห่างเพียงตัว หัวใจพี่นี้อยู่ไกล ถึงแม้พี่จะห่างไกลมิใช่ว่าใจพี่จะห่างตาม
ด้วยเสียงลีโอวันนี้นะครับถือว่าเสียงสมบูรณ์นะแต่ด้วยความพิเศษของลูกเอื้อนของลีโอที่มีลูกเชื่อมที่กรึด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 ตรงเนี้ยหมุนม้วนเนี่ยม้วนทีไรไม่รู้เป็นไรมดไปกัดป่าเขาไปหลง
<laughs>
พอพอม้วนลีโอม้วนแล้วคอป่าอ้าวตลอดเลย
มันได้ดังใจ
อืม
หนักใจครับ อีกคนบาดลึกอีกคนละมุนแล้วพร้อมด้วยศาสตร์ซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าเก็บได้ละเมียดมากครับ
มาที่ป๋าเอกครับ
คนอื่นอาจจะฟังแล้วอาจจะมองข้ามในสองจุด ที่ลีโอมีบาดแผล บาดแผลแรก ก่อนจะอำลาคำแรกที่ขึ้น เพี้ยน อาจใช้คำบอกว่าเพี้ยนเลย นิดหนึ่งนิดหนึ่งอันนี้เป็นรอยขีดข่วนแต่เดี๋ยวมาวัดกันดูว่ารอยขีดข่วนที่ลูกทำไว้กับ ความแข็ง ของโอเอ มันจะมีคะแนนแตกต่างกันยังไงชนิดที่ว่าถ้าให้กันเป็นมิลลิเมตรได้ก็น่าจะได้ประมาณนั้นครับ
โอ้โห
ขอให้โชคดีลูก
และผลการแข่งขันในรอบแชมป์โค่นแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ ผลคะแนนเป็นแบบนี้ครับ ผู้ชนะคือลีโอครับสองร้อยเก้าสิบสี่คะแนนครับเฉือนโอเอครับหนึ่งคะแนนเท่านั้นครับ เฉือนกันแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นสมกับที่กรรมการทุกคนต้องมาประชุมกันเลยทีเดียวคะแนนสูงทั้งสองคนด้วยถือว่าทำได้ดีมากๆแต่กติกาก็ต้องเป็นกติกาครับแชมป์โค่นแชมป์ได้แบบนี้ผู้แพ้ต้องถูกลงโทษจากทางรายการแป้งมาเลยครับ
ไอ้ เอ้ยก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า อ่า <laughs>
แม่ลงมาพอหอมๆนะครับเอาละอ่ะเชิญทั้งคู่ลงมาด้านล่างเลยครับ ถือว่าวันนี้นะครับลีโอก็สามารถรักษาศักดิ์ศรีของทีมลูกทุ่งไอดอลไว้ได้เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็สนุกครับผมแล้วก็บอกเลยว่าเป็นเพลงที่ไม่ถนัดนะครับผมเพลงพี่โอเอเพิ่งหยิบมาครั้งแรกก็ร้องดีดีครับผมก็
<laughs>
เกือบแพ้ครับผม
แม่ก็
เกือบแพ้โถลูก
ก็เป็นศักดิ์ศรีแชมป์ไงเออนี่แชมป์สิบสมัยนี่แชมป์สองสมัยแล้วด้วยแต่ถือว่าวันนี้ก็พลาดไปนิดเดียวเท่านั้นเองหนึ่งคะแนนความรู้สึกเป็นยังไงบ้างสำหรับโอเอ
ก็เป็นการแข่งขันที่สนุกมากค่ะวันนี้ค่ะก็ดีใจกับลีโอด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีในรอบแชมป์โค่นแชมป์จริงๆนะครับและถึงแม้วันนี้โอเอจะพลาดไปนะครับก็ยังได้เงินสะสมเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้ในฐานะแชมป์สองสมัยมีเงินรางวัลสะสมอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท และสัปดาห์หน้าก็สามารถมาลุ้นสะสมเพิ่มได้อีกนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันครับว่าน้องโอเอจะสามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้หรือไม่ต้องติดตามให้กำลังใจกันแต่วันนี้ผมมีความสนุกที่ไม่ต้องรอถึงอาทิตย์หน้าเพราะหลังจบรายการนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมเบื้องหลังสนุกๆของรายการลูกทุ่งไอดอลตะลุยกองได้ทาง Facebook Fanpage ลูกทุ่งไอดอลและ YouTube ZENSE Entertainment และกลับมาพบกันใหม่นะครับกับอาณาจักรแห่งศักดิ์ศรีเพื่อค้นหาดาวรุ่งลูกทุ่งแท้เพราะนี่คือลูกทุ่งไอดอลแชมป์โค่นแชมป์